ประเด็นแรกที่บอกว่านักลงทุนต่างชาติก็ยังขายกันอยู่ จริงๆผมอยากให้เราดูตัวเลข net buy sell ของต่างชาติแบบอย่าไป ยึดติดกับมันมากนักนะฮะคือตัวเลขตัวนี้มันไม่ได้สะท้อนความมั่นใจของนักลงทุนต่างชาติเหมือนในอดีตแล้ว ทำไมเป็นอย่างนั้นครับ คือในอดีตเนี่ยก่อนสักก่อน 5-6 ปีเนี่ยที่พวก robot trading เข้ามาเยอะเนี่ย ในอดีตส่วนใหญ่เนี่ย8-90%ของเม็ดเงินต่างชาติที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยเป็นเม็ดเงินจากพวกกองทุนต่างๆนะแน่นอนกองทุนต่างๆ ก็คือเขาก็ดู fundamental นะครับถ้าช่วงไหนเขาคิดว่าดีเขาก็ซื้อไม่ดีก็ขายเนี่ยฉะนั้นตัวเลข net buy sell ใน อดีตเนี่ยมันพอจะบอกได้ในเรื่องของมุมมองในเรื่องของแนวคิดของนักลงทุนต่างชาติ เพราะมันมาจากพวกกองทุนที่เขาใช้ fundamental เป็นตัวตัดสิน แต่วันนี้เนี่ย ในการ trading ของต่างชาติทั้งหมดที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยประมาณสัก แล้วแต่ช่วงนะแต่ประมาณสักเฉลี่ย 80%น่ะมันเป็นพวกระยะสั้น นะเป็นพวกที่เขาเรียกว่า program trading ซึ่ง เขาลงทุนสั้นมาก ๆ เลย เขาเน้นโมเมนตัมของตลาด เขาเน้น flow เขาเน้น สภาพคล่องในตลาดมากกว่าที่เป็นเน้นเรื่องพื้นฐาน แล้วนี้ไอ้ net buy sell ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบทั้งหมดนะว่านักลงทุนที่เป็นประเภท มองพื้นฐานเนี่ยเขาคิดยังไงกับตลาดไทย นะครับแล้วมันจะ contrast กันยังไง คือผมจะยกให้ดู คือปีนี้ถ้าเราไปดูในแง่ตัวเลข net buy sell ถูกไหมครับ มันยัง net sell อยู่ประมาณ80,000 ล้านบาทในปีนี้นะ แต่ถ้าคุณอีกไปดู ตัวเลขการถือครองหุ้นไทยของต่างชาติ นะเมื่อเทียบเป็นสัดส่วนของ market cap เราเนี่ยมันขึ้นมานะครับ จาก 30%เนี่ย เมื่อช่วงต่ำสุดเนี่ยมันขึ้นมาเป็นมาสัก 33-34%แล้วนะ คือต่างชาติระยะยาวเนี่ย เขามีการสะสมหุ้นไทยตลอด แต่ความที่ตัวเลขที่เขาซื้อขายมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนักเนี่ย แล้วมันถูกเบียดบังด้วยนักลงทุนระยะสั้นที่เขาเทรดของเขาซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายของเขาเนี่ย มันก็เลยมองไม่เห็นตรงนั้นงั้นตัวเลขถ้านักลงทุนนะครับอยากจะดูว่านักลงทุนต่างชาติที่เป็นพวกประเภทกองทุนเขาคิดยังไงเนี่ย ให้ไปดูตัวเลขการถือครองหุ้นซึ่งผมเข้าใจว่าตลาดทรัพย์เขาประกาศทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะต้องไปคำนวณด้วยมือเอาเองบ้าง มันจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่านั้นแล้วนี้ตลาดทรัพย์เขาก็มี ออกบทศึกษาวิจัยออกมาค่อนข้างถี่ในช่วงนี้นะครับเพื่อให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วสัดส่วนการถือครองหุ้น ของนักลงทุนกองทุนประเภทเหล่านี้เนี่ยไม่ได้หายไปจากประเทศไทย นะครับแล้วเพิ่มขึ้นซะด้วยซ้ำในช่วง ปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับไม่ได้ลดลงตามตัวเลข net sell ที่ บ่งชี้ว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะจริงๆแล้วพวก net buy sell ที่เห็นทุกวันเนี่ย มันส่วนใหญ่มาจากนักลงทุนระยะสั้น และถ้านักลงทุนระยะสั้นนะครับ ถ้าเขาเทรดได้กำไรเนี่ยตัวเลขก็จะเป็น net sell ถูกไหมครับคุณดิก เหมือนเขาซื้อถูกขายแพง สมมติผมซื้อที่100ผมขาย120 ผมก็เป็น net sell แล้วใช่ไหมตัวเลขที่ประกาศออกมาก็คือนักลงทุนต่างชาติ net sell 20 แล้วเพราะว่าคุณซื้อมาที่ 10 คุณขาย120 นั่นคือกำไรของเขาเขาก็ออกไป แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบหรือไม่ชอบประเทศไทยเขาแค่เทรดได้กำไรก็ออกไปเท่านั้นเองฉะนั้นเนี่ย คือดูแต่อย่าไปยึดติดมันมากครับ อันนั้นเป็นข้อที่หนึ่งนะที่ตอบฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเอาตัวเลขนี้มาตอบไม่ได้ว่าเขาขายหุ้นไทยแล้วไปพักเงินที่นู่นที่นี่ จริง ๆ แล้วเนี่ย เงินตราสารหนี้กับเงินตราสารทุนเนี่ย มันคนละกอง นะคือคนที่อยู่ในวงการจะทราบดีว่ามันคนละคนนะอย่างผู้จัดการกองทุนหรือพวกเทรดเดอร์ที่พวกผมคุยด้วยเนี่ยจะเป็นพวกที่เป็น equity นะครับ equity ฝั่งของตลาดทุนตราสารทุน นะพวกผมไม่คุยกับพวกตราสารหนี้ ตราสารหนี้เขาก็มีอีกทีมหนึ่งซึ่งเขาก็จะดูทิศทางค่าเงินทิศทางดอกเบี้ยของเขาเอง มันคนละกลุ่มคนละทีมกันเลย fund manager ก็คนละคนเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องการความเชี่ยวชาญที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นผมคิดมันลิงก์อย่างนั้นไม่ได้ คือมันง่ายที่จะลิงก์แบบนั้นมันฟังดูดีเนี่ยขายนี่ไปวางตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นคนละกองคนละประเภทเงิน แต่วันนี้ถ้าถามว่านักลงทุนต่างชาติเขารอ แน่นอนส่วนหนึ่งที่เขาคุ้นเคยประเทศไทยอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าเขาก็ซื้อมาตลอดอย่างที่ผมบอก เพราะตัวเลขเขา สูงขึ้นนะครับในแง่การถือครองแต่อาจจะไม่ได้ซื้อมาก แต่วันนี้เขาก็คงอยากจะได้ยิน ภาพใหญ่ๆ จากนายก อยากจะได้ยินจากทีมเศรษฐกิจ แล้วก็อยากจะดู แต่ข้อดีของตลาดหุ้นก็คือว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขามองการล่วงหน้า 6 เดือนข้างหน้า 1 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ผมคิดถ้าเขาเชื่อมั่น ว่ารัฐบาลนี้เนี่ยคงไม่ได้ทำอะไรที่ แย่แล้วนะครับ คงจะมาเน้นเรื่องเศรษฐกิจละ แล้วก็คงจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแน่นะครับแล้วก็เราก็น่าที่จะได้รัฐบาลที่มีเสถียรภาพกว่าเดิมเนี่ย แรงขายก็จะน้อยลงนะครับส่วนการจะซื้อเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็คงจับจังหวะของเขาเอง แล้ววันนี้เนี่ยข้อดีคือว่าไอ้กำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ย มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะแต่แน่นอนส่วนหนึ่งก็มาจาก บางบริษัทเขามีกำไรครั้งเดียวบ้างอะไรบ้างที่เข้ามาผสมทำให้มัน ดูสวย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เริ่มนิ่งแล้วก็เริ่มดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับถ้ามันยืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วเริ่มค่อยๆดีขึ้นอย่างแบบจริงจังเนี่ยผมคิดว่า ก็น่าที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยมันมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นในอนาคต
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้